ไม่ถามว่าที
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ่าณชนอัมพาสครับชื่อเล่นชื่อปายนะครับ ก็ตอนนี้
อายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นไอ้ม หกนะครับโรงเรียนสาธิตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีผลงาน หลายอย่างครับร้องเพลงครับ หลายที่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อห้อง
ของเขาจะที่ซื้อต่อเขาไม่เอาเลย แต่ถ้าราคาลดลงมาเหลือสิบแปดบาท
นี่ห้องเรียนม หกนะครับ นี่ครับ เพื่อนยังนั่งอยู่คนเดียวครับ เห็นไหมครับ นี่คือม หกนะครับ ห้องเรียนของผมเองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องคอมครับ อ่าลืมบอกไปนะครับ ก็ตอนนี้ อายุ สิบแปด ปีที่บอกแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็วันเกิดวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ แล้วก็ งานอดิเรกก็มี ร้องเพลงครับ ขับรถเล่น รถแข่งนะครับ ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปดูห้องคอม
อ่ะเร็วๆจะสอนแล้ว แล้วจะได้ส่งงานได้
นู่นครับ
พอแล้วเลิกถ่ายแล้ว มาเร็ว